เส้นสนามแม่เหล็ก จุดประสงค์เพื่อศึกษาลักษณะของเส้นแม่เหล็ก วัสดุและอุปกรณ์ 1. กระดาษสีขาว 1 แผ่น 2. ผงตะไบเหล็ก 3. แท่งแม่เหล็ก วิธีทำการทดลอง 1. โรยผงเหล็กบนกระดาษขาว ใช้นิ้วเคาะแผ่นกระดาษเบาๆ สังเกตการเรียงตัวของผงเหล็ก จากนั้นโรยผงเหล็กบนกระดาษขาวอีกแผ่นหนึ่ง ซึ่งวางอยู่บนแท่งแม่เหล็ก เคาะกระดาษเบาๆ สังเกตและเขียนแผนภาพการเรียงตัวของผงเหล็กเปรียบเทียบกัน 2. สังเกตและเขียนแผนภาพการเรียงตัวของผงเหล็ก เมื่อวางแม่เหล็กสองแท่งในลักษณะต่างๆ ดังนี้ 1. หันขั้วชนิดเดียวกันเข้าหากัน 2. หันขั้วต่างชนิดเข้าหากัน 3. วางขนานและหันขั้วชนิดเดียวกันไปทางเดียวกัน 4. วางขนานและหันขั้วต่างชนิดไปทางเดียวกัน สรุปผลการทดลอง จากการทดลองจะทำให้เรารู้ถึงความหนาแน่นของเส้นสนามแม่เหล็กจากรูปข้างต้น โดยทิศทางของเส้นแม่เหล็กจะออกจากขั้วเหนือลงสู่ขั้วใต้ และเส้นสนามแม่เหล็กเป็นเส้นโค้ง การหันขั้วชนิดเดียวกันเข้ากัน ทิศทางของเส้นสนามแม่เหล็กขั้วเหนือจะผลักกัน และโค้งเข้าหาขั้วใต้ การหันขั้วต่างชนิดเข้ากัน ทิศทางของเส้นสนามแม่เหล็กดูดเข้าหากัน โดยทิศทางจะออกจากขั้วเหนือและเข้าหาขั้วใต้ ทิศทางของเส้นสนามแม่เหล็กจะผลักออกจากกันและเป็นเส้นโค้ง บริเวณด้านข้างของแท่งสนามแม่เหล็กจะมีจุดที่เรียกว่าจุดสะเทิน ทิศทางของเส้นสนามแม่เหล็กจะดูดกัน และเป็นเส้นโค้ง บริเวณตรงกลางของแท่งสนามแม่เหล็กจะมีจุดที่เรียกว่าจุดสะเทิน